สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปพาเที่ยวนะคะ คลิปพาเที่ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ มอนสเตอร์ อควาเรียม พัทยาจ้า
เห็นตัวอะไรลูก ยิง
ถ้าจะให้แนะนำที่เที่ยวสไตล์ครอบครัว สนุกทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นที่นี่เลยค่ะ มอนสเตอร์ อควาเรียม พัทยาจ้า เพราะที่นี่พิเศษมากกว่าอควาเรียมอื่นๆ ก็ตรงที่มีสัตว์แปลกๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เยอะแบบที่ว่าไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่ๆค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่เที่ยวและแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ได้เลยล่ะค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีทั้งอุโมงค์ปลาน้ำจืด สัตว์หายาก สัตว์แปลก หลากหลายสายพันธุ์ทั้งไทยและต่างประเทศเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆได้ด้วย ผ่านกิจกรรมการถ่ายรูปกับสัตว์ การให้อาหารสัตว์เป็นต้นค่ะ
ฮะ
ไฮไลท์ของ มอนสเตอร์ อควาเรียม นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นสัตว์แปลกๆ แล้วก็สัตว์หายากค่ะ มีไปจนถึงสัตว์ทั่วไปอย่างสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก หรือสัตว์เลื้อยคลานค่ะ มีครบจบที่เดียวเลย แต่ความพิเศษของที่นี่นะคะ ก็คือการให้อาหารปลาฉลามค่ะ และก็การให้อาหารปลาช่อนอเมซอนยักษ์ ภายในนะคะจะแบ่งเป็นโซนต่างๆ โดยทั้งหมดนี้นะคะ จะเดินวนจากจุดเริ่มต้นไปจนโซนสุดท้าย ซึ่งแต่ละโซนนะคะ ก็จะมีสัตว์เยอะแยะมากมาย แบบที่ว่าเดินกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะค่ะ